สวัสดีครับ วันนี้สนุกกับของเล่นของสะสมนะครับ พาเพื่อนๆมาย้อนรอยกับของเล่นในความทรงจำนะครับ วันนี้เป็นโมเดลของไอ้มดแดงนะครับ แถมมากับขนมน่าจะเป็นกล่องสุ่มนะครับ แถมมาหลายอย่างเลย เราเอาเท่าที่จำได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องสนุกกับของเล่นของสะสมกับจิ๊กกระต่อนะครับ ช่องที่หาวิธีทิ้งโลกนี้ไว้เบื้องหลังตัวเขาครับวันนี้เรามาย้อนรอยขนมแถมของเล่นนะครับ กับไอ้มดแดงอาละวาดนะครับ ผมมีอยู่สองตัว ผมมีอ่ามด X Super One นะครับ หรือว่า Super One นั่นเอง มีปืนด้วยนะครับ เป็นโมเดลที่เราต้องมาต่อเองถอดได้นะครับ นี่แขนก็ถอดได้ น่าจะแถมมากับมากับกล่องสุ่มนะครับ ราคาห้าบาท นี่แขนก็หมุนได้ ถอดได้หมุนได้นะครับไม่รู้ว่ามีให้สะสมกี่ตัว เรามาดูหน้าตาด้านในกัน นี่จับไปเลยนะครับ <laughs> ปืนก็เท่ครับ สวมหมวกได้ด้วย สวม ซุปเปอร์วันนะครับ ตัวนี้ นี่อย่างเท่ครับ อย่างจ้าบเลยสมัยนั้น อ่ะ ตัวต่อไป ผมหยิบเอา Stronger นะครับท่าไม้ตายสุดเท่นะ Stronger Electro Kick นะฮะ Rider Kick นั่นเอง สวยงามมาก คลาสสิกครับ Stronger นะฮะ มีปืนเหมือนกันนะ เอ็ม สิบหก หรือเปล่า ถอดหัวได้เหมือนเดิมนะครับ ถอดหัวถอดตัวได้ ถอดแขนได้ อ่า นี่ครับ หน้าตาของ Stronger ใส่หัวเข้าไปก็เล่นสนุกนะครับเท่มากๆ อีกตัวหนึ่งจะเป็นกันดั้มนะครับ คือแถมของเล่นค่อนข้างที่จะมั่วนะครับ แถมมั่วมาก กันดั้มนะครับ นี่คือกันดั้มนะครับ ตัวใสนะฮะ สวยเลย หน้าตาเหมือนกันหมดนะครับ นี่ถอดออกมาให้ดู หน้าตาแกจะพิมพ์เดียวกันหมดเลยนะครับ ตัวใสอันนี้น่าจะหายากหรือเปล่านะครับใส่เข้าไปกันดั้มโอเคปุ๊บนี่ถอดตัวได้อ่ะนี่ไงเหลืออยู่แค่สามตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นการ์ดกันด้วยนะครับ พอให้หายคิดถึงเป็นการ์ดไอ้มดแดงอาละวาดนะครับ เดี๋ยวผมหยิบซองให้ดูเลย ไอ้มดแดงอาละวาดนะครับมาสไรเดอร์ ยุคโชวะนะครับ รุ่นแรกเลยคลาสสิกมาก หนึ่งซองนะครับแถมมาสองใบเดี๋ยวเราเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นหา เอส เอส อาร์ กันนะครับ ว่าจะยังหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ มีสองร้อยสี่แบบเลยครับการ์ดทั้งหมด ลุ้นหาการ์ดเลเซอร์สวยๆสักใบหรือว่าขอไรเดอร์แบ็กนะครับ กับแบ็ก อาร์ เอ็กซ์ ผมชอบมาก แกะเลยครับลิขสิทธิ์แท้จากไทก้านะครับนี่ ลิขสิทธิ์แท้นะครับ ไม่ได้ลุ้นนานละกับไอ้มดแดง ย้อนวันวานกันหน่อย นะฮะอันนี้ด้านหลังการ์ดนะครับเขาจะประกบมาแบบนี้ให้เราได้เปิดลุ้นนะครับอ่าลุ้นเลย ว้าว องค์กรช็อกเกอร์ไดช็อกเกอร์ครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ สองใบ ได้ตัวร้ายหมดเลยครับ ได้ตัวร้ายหมดเลยขอลุ้นอีกสักใบนะครับลุ้นอีกสักใบ ก็หยิบเอา ไรเดอร์แมนนะครับ กับ วี สาม ไอ้มดเขียวนะครับบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแปลงร่างเป็นมดเขียว วี สาม กับไรเดอร์แมน ไรเดอร์หมายเลขสี่นะครับ แกะแล้ว เปิดเลยนะครับ อะไรเนี่ยเรายังวนอยู่กับองค์กรช็อกเกอร์นะครับ โอ้โห ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์ อันนี้รวมพล แกะอีกครับ ลุ้นอีก สกายไรเดอร์กับสตรองเกอร์ ขอทีมพระเอกหน่อยนะครับวันนี้ น่าจะเป็นพระเอกหรือมั้งแกะยากขนาดนี้ใช่ไหม อ่าได้แล้วนะครับ หรือจะเป็นช็อกเกอร์อีก เฮ้ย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 เลเซอร์เลเซอร์ นี่ครับเห็นขอบเลเซอร์มาแล้วโผล่มานิดนึงแล้ว เลเซอร์ครับอุ่นใจใบนี้โอ้โห กล้อง กล้องเกือบจะล้มดีใจเกินไปครับเอาเอาเอาตั้งไม่อยู่อีก อ่ะอยู่แล้ว อยู่แล้วผมเปิดเลยนะครับ เยี่ยมมาก เย่เอาดูใบนี้ก่อนเป็นใครก็ไม่รู้แล้วครับ ผ่านไปก่อนนะครับ มาดูใบนี้ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด คาเมเลเดอร์แบ็คโอ้โหโหขวัญใจเลยนะครับ สวยงามมาก ขวัญใจวัยเด็กเลยนะครับไรเดอร์แบ็ค กำลังกระโดดขึ้นไปใช้ท่าไม้ตายหรือเปล่านะครับ Rider Punch เป็นการต่อยที่หนักหน่วงมาก สุดยอดครับวันนี้ ลุ้น Rider Black ก็ได้ Rider Black นะครับ เลเซอร์ซะด้วย ไม่รู้ว่าเป็นระดับไหน แต่สวยมากนะครับ ช็อกเกอร์มา ห้าใบนะครับ ตัวพระเอกมาหนึ่งใบก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดความสวยงามกัน พอดีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเสียงดังมากๆ ผมหยุดวิดีโอไว้ครู่หนึ่งนะครับ อ่านี่ Rider Black นะครับ ลากันไปกับการ์ดสวยๆนะครับ สนุกกับของเล่นของสะสมกับจิ๊กกระต่อลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ